สวัสดีค่ะ รัตนมณีพรหมญาณนะคะ การเปิดไพ่พรหมญาณทำนายดวงนะคะ เดือนมิถุนายนนะคะ ปักษ์แรกนะคะ ของชาวราศีพฤษภนะคะ นี่คือไพ่ประจำตัวของชาวราศีพฤษภนะคะ คนที่เกิดเดือนพฤษภาคมนะคะ ในศาสตร์ไพ่พรหมญาณนะคะ วันที่หนึ่งถึงวันที่สามสิบเอ็ดพฤษภาคมนะคะ ถ้าคุณคิดว่าคุณอยู่ราศีพฤษภ ลัคนาราศีพฤษภนะคะ ไม่ว่าศาสตร์ใดๆนะคะ มารับชมรับฟังแล้วก็รับพลังงานดีๆจากไพ่พรหมญาณนะคะ อ่ะ เรามาดูกันนะคะ การงานการเงินความรักจะเป็นอย่างไรนะคะ เราเริ่มจากการงานนะคะ ไพ่ใบแรก ความสุข ความสุขนะคะ ความสุขความสมหวังทำงานแล้วจะมีความสุขหลั่นล้านะคะ ได้งาน ได้ทำงาน ทำงานอย่างมีความสุขอ่ะ เออ ไพ่ใบที่สองนะคะ ท้าววิรูหก ท้าววิรูหกคือ เอ่อ การวางรากฐาน การวางหลักปักฐาน งานเริ่มมั่นคงนะคะ คุณจะได้งานที่แบบได้วางหลักปักฐานเลยอ่ะ ใครรองานอยู่นะคะ ไพ่ใบที่สามนะคะ พญาราชสีห์นะคะ คุณอาจจะมีในบางคนอาจจะมีความวิตกกังวลเกี่ยวกับงานนะคะ อืม รู้สึกเหมือนแบบ เอ่อ วิตกกังวลอะกับการงานกับ เอ่อ สภาพ เขาเรียกอะไรอะ เอ่อ กับสถานะการงานก็เป็นไปได้นะคะ แต่ว่าก็ไม่ต้องห่วงนะคะ น่าจะมีโอกาสบางสิ่งบางอย่างที่นำมาซึ่งความสุข นำมาซึ่งการงานที่ดี ที่คุณจะมีชื่อเสียง ที่คุณจะประสบความสำเร็จ วางหลักปักฐานได้เลยทีเดียวนะคะ เกี่ยวกับการงาน ใครรองานอยู่มีเกณฑ์ได้งานนะคะ แล้วก็เป็นงานที่คุณจะแบบ ถึงแม้จะไม่มีประสบการณ์ แต่คุณมีความรู้ความสามารถนะคะ คุณจะประสบความสำเร็จนะคะ ขอให้คุณขยัน มั่นใจ ตั้งใจนะคะ เหนื่อยสักหน่อย แต่ว่าชื่อเสียงความสำเร็จมันรอคุณอยู่นะคะ ขอให้คุณขยันและอดทน อ่ะ แต่จริงๆก็มีความสุขความสมหวังนะคะ ในบางคนเนี่ย เอ่อ ในบางคนได้งานที่แบบชอบอะถึงแม้ไม่มีประสบการณ์ แต่ว่าชอบงานนั้นนะคะ อืม การเงินนะคะ ไพ่ใบแรกนะคะ พระแม่อุมา พระแม่อุมา การเงินไม่ว่าจะมีอะไรนะคะ คุณจะจัดการได้นะ ถึงแม้จะมีภาระบางสิ่งบางอย่างนะคะ คุณก็จัดการได้นะคะ ไพ่ใบที่สอง ว้าว มีเกณฑ์ได้ทรัพย์สินนะคะ หมดหนี้หมดสิน หรือได้ทรัพย์สินก้อนใหญ่นะคะ พระแม่พระพิฆเนศราชาโชคนะคะ อโดดให้เห็นชัดๆโดดเด่นเงินทองนะคะ เงินก้อนใหญ่ การอยู่ดีกินดี เอ่อ ปาฏิหาริย์นะคะ อืม เงินดีอ่ะ เมื่อกี้ยังบอกอยู่เลย พระแม่อุมาคือแบบคุณเอาอยู่ โชคลาภเงินทองมาแล้วนะคะ มีเกณฑ์ที่จะได้ทรัพย์สินที่เสียเงินก้อนใหญ่แต่คุณได้มาซึ่งทรัพย์สิน หรือได้เงินก้อนโต หรือมีการปลดหนี้ปลดสินนะคะ ไพ่ใบสุดท้าย โอ้โห ได้มาแปลกๆด้วยนะ พระอสุรินราหูอืมเงินที่แบบแปลกอ่ะเออเงินได้มาแบบ แปลกๆเงินใสเทาเงินเทาๆประมาณนี้นะคะแล้วก็ช่วงนี้ระมัดระวังเนาะ ใช้เงินหรือทำอะไรให้วางแผนนะคะแล้วคุณจะประสบความสำเร็จนะคะ ช่วงนี้วางแผนหัวหัวสมองจะพูดยังไงดีแหมแม่หมอก็ใช้คำเนาะคุณจะเป็นคนที่แบบฉลาดเออฉลาดไม่ธรรมดานะฉลาดฉลาดเออแม่หมอก็ไม่อยากจะบอกว่าฉลาดแกมโกงด้วยนะอืมคือแบบ ขงเบ้งอ่ะฉลาด มังกรอืมคือความแบบ ความสำเร็จฉลาดนะคะช่วงนี้ถ้าคุณวางแผนเงินดีๆวางแผนการเงินดีๆนี่ประสบความสำเร็จมีเงินก้อนโตนะคะช่วงนี้ระมัดระวังเนาะการถูกหลอกถูกโกงด้วยนะระมัดระวังนะคะแล้วก็เอ่ออย่าให้ใครยืมเงินในช่วงนี้มีเงินแล้วปิดนะ ไพ่พระอสุรินราหูเนี่ยออกแนวลักษณะว่าวางแผนการเงินดีๆถ้ามีเงินไม่ต้องกระโตกกระตากไปนะ เออเก็บดีๆอย่าไปบอกใครถูกหวยรวยเบอร์ก็ไม่ต้องบอกใครนะคะมีเกณฑ์เดินทางต่างประเทศด้วยนะคะโดดเด่นเกี่ยวกับอะไรเทาๆอะไรออนไลน์นะคะจะทำเงินนะคะหรือมีโชค อืม มีเงินแล้วอย่าบอกใครนะคะเพราะฉะนั้น เพราะเขาจะมายืมแล้วก็อย่าให้ใครยืมเงินด้วยช่วงนี้จะโดนโกงได้นะคะอ่าประมาณนี้นะคะเกี่ยวกับการเงินทีนี้เรามาดูความรัก ความรักจะเป็นอย่างไรนะคะไพ่ใบแรกพระเกศมงคลโอ้โห คือพระเกศมงคลดีนะคะไพ่ใบที่สองรจนากระสังทองนะคะช่วงนี้สถานการณ์ความรักอาจจะถึงช่วงของการต้องตัดสินใจนะคะกับความรักความสัมพันธ์นะคะอืมอ่ะไพ่ใบสุดท้ายนะคะ ไพ่ใบสุดโอ้โหเดี๋ยวก่อนขอโชว์นิดนึง พระ อสุรินราหูไพ่ใต้สำรับขึ้นมาตอกย้ำถึง ความลับ การปิดบังซ่อนเร้นความลับความลับนะคะไพ่ใบที่สามของเราเนี่ยพระทักษะนะคะ อาจจะต้องคือมันมีบางอย่างที่คุณต้องแบบโดน โดนภาคบังคับที่ต้องตัดสินใจกับความรักความสัมพันธ์แล้วมันไม่ถูกอกถูกใจคุณอะเออหรือมีอะไรที่แบบต้องปิดบังบอกใครไม่ได้ก็เป็นไปได้ด้วยหรือถ้ามีใครเข้ามาคบแล้วไม่ต้องไม่ต้องออกสื่อหรือไม่ต้องบอกใครนะคะสำหรับคนโสดนะถ้ามีใครเข้ามานะคะอืมหรือ เอ่อ ในบางคนก็มีคนเก่าๆย้อนกลับเข้ามาได้นะคะก็แล้วแต่คุณจะตัดสินใจนะคะอืมก็เลือกดีๆจริงๆไพ่พระเกศมงคลมาเนี่ยเกี่ยวกับผู้ใหญ่หรือเกี่ยวกับคนที่ เอ่อมีระดับมีระดับนะคะคนใหญ่คนโตมีระดับอ่ะมันก็เลยทำให้คุณกดดันก็เป็นไปได้ด้วยนะคะหรือผู้ใหญ่กดดันคุณในความรักความสัมพันธ์นะคะมีเกณฑ์ที่จะเจอจากออนไลน์มีเกณฑ์ที่จะเจอจากการเดินทางนะคะสำหรับคนโสดนะคะคนโสดดูดีๆนะคะว่าเขาโสดจริงหรือเปล่านะคะอ่ะประมาณนี้นะคะกับความรักความสัมพันธ์ทีนี้พิเศษนะคะเดือนมิถุนายนนะคะ จะเปิดให้สามใบนะคะไพ่พรหมญาณอยากบอกอะไรจะอวยพรจะแนะนำหรืออยากจะเตือนอะไรนะคะขอสามใบจะอ่านไปตามไพ่นะคะ ชาวราศีพฤษภนะคะไพ่พรหมญาณอยากบอกอะไร สามใบนะคะขอสามใบอ่ะมาแล้วหนึ่งใบนะคะ ไพ่พรหมญาณอยากบอกอะไรขอสามใบนะคะ ไพ่ใบแรกนะคะ ไพ่ใบแรกนะคะพระขันธกุมารเด็กดื้อนะคะเด็กดื้อของเรานะคะมีเกณฑ์ที่จะเจอคนที่มีอายุน้อยกว่าหรือคุณต้องทำอะไรเกี่ยวกับ เอ่อต้องทำอะไรที่แบบ ไม่เคยทำมาก่อนหรือต้องทำอะไรกับเด็กอืม ไพ่ใบที่สองนะคะช่วงนี้อย่าดื้อนะคะแล้วฟังความคิดเห็นของคนอื่นแล้วจะดีไพ่ใบที่สองพระศิวะนะคะอ่ะผู้ใหญ่มาด้วยนะมาทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่เลยนะคะช่วงนี้ให้ ควบคุมอารมณ์นะคะอารมณ์คุณจะแบบผันผวนเปลี่ยนแปลงขึ้นลงแบบรวดเร็วนะคะน่าจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงในชีวิตคุณด้วยในช่วงนี้นะคะเหมือนแบบปุบปับฉับไวด้วยนะคะไพ่ใบสุดท้ายนะคะไพ่ใบสุดท้ายพระเทวฤาษีนะคะหมั่นนั่งสมาธิแล้วจะดีนะคะเข้าทางธรรมแล้วจะดีช่วงนี้มีเมตตามหานิยมนะคะ ผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนนะคะมีเกณฑ์เดินทางมีเกณฑ์ศึกษาต่อหรือมีเกณฑ์ทำอะไรที่ เอ่อ เปลี่ยนแปลงอ่ะสูงขึ้นตำแหน่งดีขึ้นศึกษาต่อเดินทางต่างประเทศนะคะโดดเด่นมากหรือ เกี่ยวกับการต่างประเทศนะคะอืมประมาณนี้นะคะไพ่ใต้สำรับพระนางเบญจกัลยาณีนะคะอย่างไรคุณจะมีบุญหนุนนำไม่ว่าเกิดอะไรขึ้นนะคะคุณจะอยู่ดีกินดีมีบุญหนุนนำชีวิตสมบูรณ์พูนสุขนะคะอ่าประมาณนี้นะคะติดตามกันด้วยนะคะแล้วเจอกันใหม่วิดีโอหน้านะคะ
อ๋อฝากติด
สวัสดีนะคะสวัสดีค่ะ